สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับรายการ Spear Studio นะผมอ่าโอเคครับวันนี้ก็มาต่อกันกับ Minecraft วันพีชผมเลยไหมครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ mod เมมันโนมินี่เองครับผมโอเคครับ part นี้ครับก็ตามที่บอกกันใน part ที่แล้วผมว่าจะไปเก็บโดริกิให้ครบอ่า ครบเท่าไหร่นะ หนึ่งพัน นะครับผมโอเค นะครับก็เดี๋ยวผมก็เตรียมของกันก่อนนะครับผมอ่าแค่เตรียมมาเตรียมของมาครับผม อ่าเดี๋ยวเราออกเรื่องดีกว่าครับผมตอนนี้โดริกิเรามีอยู่สี่ร้อยเอ้ยเจ็ดร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปเก็บให้ถึง หนึ่งพัน กันนะครับผมโอเคนะครับเราไปไปตรงจุดปั๊มปั๊มโดริกิของเราก่อนนะครับผมอ่ะ ไปเลยขี่เรือไปยูฮูเย่เย่เย่ขี่เรือไปครับผมไปตรงจุดปั๊มของเรานะจุดปั๊มโดริกิของเรานะผมโอเคนะครับก็ก็เหมือนเดิมแหละนะครับผมตรงเรือที่เดิมแหละครับผมตรงอ่าอะไรนะที่มันมี spawn ของโมมันก้าครับผมนั่นแหละครับคือจุดปั๊มของเรานะครับผมโอเค อ่ะ ไปครับอีกหนึ่งร้อยอีกหนึ่งร้อยเมตรนะผมก็จะถึงจุดปั๊มของเราแล้วนะครับผมอ่าโอเคนี่ก็ตรงที่ผมตายนะตอนที่ ไปลองอะไรนะ ลองอะไรวะลืมแล้วนะครับช่างมันครับผมโอเค นะครับโอเคครับก็ถึงแล้วนะครับตรงจุดปั๊มของเรานะผมตรงนี้ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นจุดปั๊มของเรานะครับโอเคเดี๋ยวจะดูก่อนครับ ดูจากอ่าภายนอกครับผมเอ้ยไม่ใช่ลำนี้สิลำไหนนะเอ้ยเรือแตกโอเค นะครับผมอ่า ชิบชิบชิบเอ้ยเสียงอะไรอ๋อเสียงตัวสัตว์โอเคนะครับเดี๋ยวผมไปหาเอ้ยเดี๋ยวไปตรงจุดปั๊มของเราก่อนนะผมน่าจะตรงนี้นะถ้าจะไม่ผิดนะครับโอเค อืมถึงแล้วถึงแล้วโอเคจอดจอดจอดโอเคครับผม หวานไม้ไปก่อนครับผมอ่าตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมโอเคครับหน้าตรงนี้แหละครับที่มันที่มีอ่าโมมันก้า spawn ครับผมโอเคแต่ผม เอ่อผมสร้างสร้างโดมปั๊มก่อนครับจะได้ปั๊มแบบง่ายๆนะแป๊บนึงครับ โมมันก้าเข้าไปโหนายออกมาทำไมเนี่ยเข้าไปสิเพื่อน โมมันก้าแล้วก็เป็นเพื่อนกันมานานนะเพื่อนโมเอ้ย กระตุกอีกแล้วนะครับโอเค อ่าชุดผมโอ้โอเคครับผมลืมครับหมวกกับรองเท้ามานะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผม นะครับผมนั่งปั๊มอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมแป๊บนึงครับผมทำอะไรแป๊บนึงครับ โอ้โหโมมันก้าอย่าเพิ่งมาสิเพื่อน อะไรเนี่ยนารีบเหรอนารีบเหรอนารีบเพื่อน ฮะโมมันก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 ะตายไปสิ เออตายไปสิตายไปสิแป๊บนึงแป๊บนึงโอเค นะครับนี่ก็เป็นจุดปั๊มของเรานะผม อ่ะนี่ก็คือจุดปั๊มของผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออ่า speed คลิปไปแล้วกันนะครับ speed คลิปไปตอนที่ผมเก็บเก็บธุรกิจแค่ถึงถึงหนึ่งพันนะโอเคครับเดี๋ยวเรา speed คลิปไปเลยแล้วกันครับผม โอเคผมแล้วก็มาต่อเลยครับผมอ่าตอนนี้เราก็ได้มาอ่าเก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบแล้วนะครับผมโอเคเมื่อกี้ผมก็ไปรีตัวเกมมานิดนึงครับเพราะว่าตัวเกมมันแหลกมากครับผมแหลกจริงแหลกจังนะครับตัวเกมโอเคครับก็อีกแค่สี่สิบเท่านั้นครับผมเราก็จะได้เป็น อ่าอะไรวะได้ได้ท่ามาเพิ่มครับผมแต่ผมยังไม่ทราบนะว่ามันจะได้ท่าอะไรมาเพิ่มนะครับผมก็มาลุ้นพร้อมๆกันนะฮะโอเคแป๊บนึงครับ อีกแค่อ่าสามสิบสามสิบกับผมก็คือค่าอีกหกตัวนะครับก็จะได้ท่าใหม่มาแล้วนะครับ แล้วมันจะแล้วมันจะเป็นท่าอะไรกันนะครับไม่รู้กันนะครับผมโอเคก็มาฆ่ามันต่อครับผมแต่ทำไมมันไม่เกิดอ่ะเนี่ยนายเกิดสิบโอ้ตกใจ <laughs> มันเกิดอัดหน้าเลยเว้ยโอเคปึ๊บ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 ซิกแซกซิกแซกสะบัดสะบัด ในทำอะไรตรงนี้เพื่อนมาทำอะไรตรงนี้เพื่อนมาทำอะไรตรงนี้เอาบอเจ้าอ่ะเจ้าอ่ะจะไฟอ่ะ โอเคก็ได้มาเก้าร้อยแปดสิบแล้วนะเก้าร้อยแปดสิบแล้วนะผมโอเคครับก็ฆ่าอีกอีกอีกกี่ตัววะอีกอีกสี่ตัวผมก็ได้ครบแล้วนะเอาแล้วใครตีเราเนี่ย โอ้โหแล้วรถเยอะเลยเว้ยใครวะเห็นมีเลย เออเออช่างมันนะครับโอเคแป๊บนึงครับ โหนี่ไงมันมาโดนกันตรงนี้นี่ <laughs> เมื่อกี้เราโดนพลังงานไปนะครับผมโอเคก็ว่าอยู่มันอยู่ตรงไหนครับผม เฮ้ยโหนาย อ่าโอเค มาปึ๊บปึ๊บอีกแค่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแค่อีกแค่สิบห้าตัวครับผมเอ้ยอีกแค่สิบห้าผมเราก็จะท่าใหม่แล้วนะ เราต้องฆ่าอีกอ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจะตายแล้วจะตายแล้วแป๊บนึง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  แป๊บนึงวางก่อนโอเค เราต้องฆ่าอีกสิบอีกสามตัวครับผมเราได้ท่าใหม่นะแป๊บนึงครับต้องระมัดระวังแป๊บนึงครับอ้าวไฟไม่โดนปะ ทำไมไฟไม่โดนไม่เป็นไร เราเราเลื่อน regen ครับผมทำไมมันไม่ regen นะเนี่ย เอาเข้าใหม่ดิ regen ไหม regen ไหม regen ไหม อ่าเป็นหนึ่งครับลองออกเข้าใหม่ดูครับโอเคครับเลื่อน regen แล้วครับเมื่อกี้น่าจะ lag นะครับอ่า นะครับก็คลิปตามที่บอกไปครับผมว่าตัวเกมมัน lag มากครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าทำไมมันถึง lag ขนาดนี้นะครับโอเค ก็อีกแค่อีกสองตัวครับผมเราก็จะได้ท่าใหม่มาแล้วนะผมอ่า โอเคครับเดี๋ยวเรามาเคลียร์ตรงนี้ดีกว่าครับผมชึบโอ้โหมันเยอะมากครับต้องระวังระวังหน่อยนะครับ ปึ๊บไปครับปิดทางก่อนครับปิดทางก่อนครับโอ้โหพวกนี้มันตีเราได้เว้ยเออนะเอ้ยอีกแค่หนึ่งตัวครับอีกแค่หนึ่งตัวครับ อ่าไปหนึ่งครับ <coughs> ไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับโอเค อ่าไปหนึ่งเพื่อนเต้นเพื่อน <coughs> ออกออกไปเราตายเออ โอ้โอเคฆ่าตัวนี้แล้วกันนะครับน่าจะง่ายดีนะครับผมโอเคจะไฟเหรอจะไฟเหรอจะไฟเหรอโอ้ยครับครบครบหนึ่งพันแล้วครับผมอ่านี่ไงครับได้ท่าใหม่นะครับชื่อท่าว่าเก็ปโป้เหรอเก็ปโป้คืออะไรวะ คืออะไรวะเก็ปโป้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปใช้แล้วกันครับเราเคลียร์ทางก่อนครับ <laughs> ให้เราออกให้เราออกไปได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเคลียร์พวกนี้ก่อนครับ เคลียร์ให้หมดก่อนครับเคลียร์ให้หมดก่อนครับ เออแป๊บนึงครับผมขอทำอะไรนิดนิดหน่อยนะครับผมอุดทางนะครับ อ่ะ แล้วก็กิน potato กินมาเย่ตัดอันนี้แป๊บนึงตัดปึ๊บ อ่ะข้ามนะครับอย่าอย่าจะไฟจะเอาเหรอเพื่อนจะเอาเหรออย่าอย่ามา นายอย่ามาสู้ไอ้เหี้ย ไอ้บ้าอย่าสู้กับเราไม่เอาเรามาสู้นายเฮ้ยเราสู้นายนะเพื่อนโหเราไม่ต้องต่อยนะนายเราเป็น โจโจสัตว์ที่ยิ่งใหญ่นะเพื่อนโอ้โห ตอนนี้ครับแล้วก็มีโดริกิมาหนึ่งพันสิบห้าแล้วนะผมโอเคก็จะท่าใหม่ครับชื่อท่าเก็บโปนั่นเองครับผมครับผมอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้กันหน่อยนะครับ อ๋อ อู้ อ๋อรู้สึกว่าจะเป็นท่าเลยนะเดินชมจันทร์ใช่ไหมของพวก ซี พี ไน อ่ะเออในในการ์ตูนครับน่าจะเป็นท่านั่นแหละครับ โอ้สุดยอดครับผม <laughs> โอ้สุดยอดครับมันแบบนี้ครับโอ้โหเท่มากครับโอ้โหโอ้โหครับเป็นเดินชมจันทร์นะผมของพวก ซี พี ไน ครับผมในการ์ตูนนะโอเคก็ถือว่าเราเหาะได้แล้วครับผมแม่สุดยอดแค่นี้ครับถ้าถ้าเรามีผลไม้ปีศาจใช่ไหมเออแล้วก็บินมาก็ได้ครับผมไม่ต้องพึ่งเรือต่อไปแล้วนะครับสุดยอดจริงครับผมท่านี้โอ้ผมชอบอ่ะนะเป็นท่าที่ดีพอสมควรนะผมโอเคครับต่อไปถ้าเรามีผลไม้ปีศาจเราก็ไม่ไม่ต้องกลัวตายแล้วนะผมอ่าแต่รู้สึกว่าเราจะใช้ในในเรือไม่ได้นะ ก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคเรากลับบ้านกันครับ กลับบ้านเราได้ท่าใหม่แล้วผมชื่อท่าเก็ปโป้นั่นแหละครับโอเคก็เป็นเดินชมจันทร์นะสับตอนที่โดริกิครบหนึ่งพันครับผมก็ได้ท่าเดินชมจันทร์มานะครับผมอ่าก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่แล้วกันนะครับโอเคนะครับผมอ่าผมจะบอกนิดนึงครับคือผมลง mod เรือมาเพิ่มนะครับก็คือ mod ไอ้นี่ครับ เนี่ยครับมันจะเป็นเรือแบบไหนวะแบบนี้ครับเนี่ยมันจะเป็นเรือแบบเรือแบบลำใหญ่ๆครับผมโอเคแล้วมันจะเก็บมันจะเก็บของได้นะโอเคครับผมซึ่งเอาไว้ว่า part หน้าผมว่าจะมาจะมาต่อเรือ ต่อเรือพวกนี้กันนะผมแล้วเราจะไปออกสู่ทะเลกันนะผมด้วยเรือเรือลำนี้นะเนี่ยครับเพื่อมัน craft เนี่ยนะ ก็น่าจะประมาณนี้ผมสำหรับการ craft เรือนะครับโอเคเดี๋ยว part หน้าผมจะ craft เรือกันครับอ่าเอาเป็นว่า part นี้ก็ <coughs> ก็ก็ละเอียดก็จบกันในเพียงท่านเท่านี้กันนะผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับแป๊บหนึ่งครับอย่าอย่าอย่าเพิ่ง bye bye ครับลองลองลองดูนะครับถ้าเราอยู่สูงเราตกมาเราจะตายไหมวะแป๊บนึงครับต้องลองครับต้องลองครับ มันต้องลองครับผมไม่ลองไม่รู้ว่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งทำใจเอ้ยไม่ใช่ทำใจต้องเก็บของที่สำคัญไปก่อน อ่า ปึ๊บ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 โอเค วู้เริ่มเก็บชุดเกาะเออเอาไม่ตายครับโอเคแสดงว่าท่านี้ก็มันก็โอเคนะก็ถือว่าไม่ตายนะครับถ้าอยู่ตรงสูงแล้วกันนะครับ โถโถเดินชมจันเดินชมจันเดินชมจันยูฮูเท่มากครับโอเคก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ